Kera le Cosic. Tac. Kera le Cosic.
ปกติวันนี้เขาบอกว่ามันเป็นปาร์ตี้สำหรับดนตรีสำหรับเพลงเนาะ แต่ปรากฏว่าคอนเสิร์ตก็ตั้งเฮ็ดเจิ้นเทินแต่บ่มีคนหลิ้นคอนเสิร์ตเลย มานั่งถ่า2 ชั่วโมงผ่านไปคอนเสิร์ตยังบ่เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาสาวๆมาหลิ้นอยู่ปาร์คเด็กน้อย3-4 ขวบ เพื่อนๆเอื้อยดาวดี ชวนอ้ายปันโชค ชวนปันโชคก็เลาะเดินอยู่บ่มีหมู่ กำลังตะเวนกำลังสิตกพี่น้อง อย่างกับไฟไหม้เลยเนาะ แสงตะเวนกำลังจะร่ำไรกำลังจะจาก
Et je vous présente Jade la relou. Et Cassandra Roche 10. J'en ai trouvé un sur moi. Jade le pou. Ah, et Cassandra.
กะสิมืดๆแหน่หน่อยหนึ่งเพราะมันเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย มานี่ดู มานี่ บ่ชัดบ่เจน เอ้ยดาวดี สนุกสนานสาวๆ
Maman, t'as pris de l'eau?
เนาะ